เอาถ่ายวิดีโอดิ
โอ้
ถ่ายหรือยัง
ได้แล้ว
บอก วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดนะครับ ก็พลิกแบบก็หันเอออย่างนี้ดิครับ เราเจอแล้วครับหนึ่งดอกครับ ไม่รู้ว่าจะมีหมู่หรือเปล่าครับ หนึ่งดอกนะครับเห็ด
เห็ดถ่าน
ลงมาครับ เห็นหรือยังครับกล้องครับ
เห็นแล้ว
ชัดเจนหรือยังครับมาครับฝนก็ตกปล่อยๆครับได้แล้วครับหนึ่งดอกครับ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนมันนะครับ ตามมาครับ คุณไม่ต้องเข้ามานะครับ คุณ ตากล้องครับ อันนี้เห็ดอะไรครับดูเป็นฝูงนะครับ คุณ คุณเอากล้องมานี่ดิครับ ค่อยๆมานะครับ ค่อยๆเดินเนี้ยมันไล่ตากล้องอ่ะนี่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับสงสัยจะกินไม่ได้นะครับ ไม่เอาครับ มาครับไปหาต่อครับมา เดี๋ยวเห็ดเลี้ยวกันนั่นแหละ เห็ดซ่าตัวมือกล้องก็หัดใหม่นะครับได้ดอกนึงนะครับแต่ว่ายัง ผมว่าน่าจะผิดกันก่อนนะครับ มาครับตามผมมาครับ คุณดูห่างๆผมนิดนึงครับ คุณจะได้เห็นผม เต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมส่องกันครับไม่เงียบมา เราจะเดินไปรถเรา มาฝั่งนี้ครับมา เหมือนจะมีคนมาหาแล้ว มานี่พี่จะถือเอง โอ้ยมันเห็นแล้วครับ นี่ครับ นี่ยังเป็น เป็นจุ่มๆอยู่เลยครับนี่ เห็นไหมครับ ดอก เก็บมาแล้วครับ อึ๊บ เอาให้คุณถือไว้ครับเอาเอาหมวกใส่ดีครับดูดูตากล้องผมครับไม่เป็นแตก คุณเห็นเห็ดสักดอกหรือเปล่านี่คุณ บ่เห็นพะนะ มันก็
นี่ดิ
ไหน โอ้มันยังเป็นอันนี้อยู่เลยครับ เราเอาเก็บไว้นะครับนี่นี่นี่ นี่มันยังเป็นเล็กๆอยู่เป็นกระดุมเลย เม็ดเท่ากระดุมครับ เราจะ
เขาบอกว่า
เอาไปทำไมครับให้มันใหญ่ครับ
เฮ็ดหยัง
เอาเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บดีครับแล้วก็เอาใบไม้โอ้กล่องมาไปเลย เอาใบไม้ถมไปเพื่อ